ยำแรงเวลามันชุกมันแหง้งเราเอาในมันออกในมันออกเอาน้ำใส่กินในเย็นครับก็ได้น่ถ้าเท่านี้บ่ไม่เท่าอันบ่มไมแก่งกัขนาดแกงยวยอย่วงสวัสดีทุกคนตอนนี้จิบลาะอยู่ที่ขอบเขตเมืองศรีละบุรีนทุกคนเดี๋ยวมันนี้จะพาทุกคนไปเลาะเมืงองขอบเขต ตรงไฮตรงนาเนาะเพราะว่าทางนาจะมีไอเขาช่วงนี้เขากำลังเขี้ยวงามนะทุกคนเดี๋ยวเิพาทุกคนไปเลาะเหมือนเนาะว่าบรรยากาศจะเป็นเลาะเบิ่อกกอนบรรชวนอ้มีไม้เนาะโอ้งามเลยเขาบุกก่อเขา อืตอตันอนเฝ้าเขาให้เนาะโอเขาให้งามพอนอนเฝ้ายังไงเฮ้ยิะไรนี่เ <c oughs> ยโอ้เข้าตลอดเลยเนะาะเข้าตลอดเลยนนกับเพื่อกับลูกกับหลานอะไรเขายิ่งข้ามกินก็ไม่เลยเขางามกำลังงามคนมเมื่ง โอ้ทางนั้นแม่นออกแล้วบ่ตรงนั้นออกเลยนะโอ้ชิออกหมดแล้วนี่ที่มันก่อนนะต้องงามเลยกินข้าวเช้ากำลังไม่ท่อน้อยโอ้โหโอนั่นนี่เลยอยู่ใครอยู่สวนน้อไม่อืมโอ้โอ้ยกินแล้วก็กินมาเฮือน มีกี่อย่างเนี่ยธรรมชาติแล้นี่ยเออโอ้ผชันชันขายวันนี่ชั้นอคักเลยหน่ี่นี่เหลืองเอนี่นี่่เออตัวน้อยตัวใหญ่ายางยางอะมันนึงอนมีครับสไลอีขายนี่โอ้ตัวอ้เจ้านาเอาทางลง งามทขืนท่าโอ้นี่้ทุบทุข้าทางนั้นข้าทางนั้นนงนันอ้างรยกว้างเลหน้าเราก็เนาะให้เรากว้างเต็มเลยลายเจ้าเนอะมีกเป็นน้ำน้ำเขื่อนเนี่ย โอ้ทงนังก็ออกนะเริ่มมองแล้วทงนังเริ่มจะได้กินแล้ lên, วได้หนิโอ้ทงว๊วเริ่มเหลืองแล้วตัวเหลืองเลยก็ลังยิงว๊วได้เกี่ยวแล้วนี่ มหัวฟูเลยโอ้งามนี่ไงตั<อ>วมีทวีตให้เห็นไหเนาะโอ้ตัวโอ้ทุกคนเบืองนอนเป็นน้องเราจะเหตุต่ำ ับผู้น้อยอ๋อตังนั้นก็มีเลยนั้นท่านั้นก็ลายเจ้าเลยครับต่อต่อกันไปเลยคุณเจ้านึงคุณเจ้านึงเบืองนี้เม่น้องนี่ยจึงเป็นน้องของบ่อน้ำบอกคำทองเจ็ยบุญ เจ้าจักเฮ็ดน้องเพี่น้องเป็นน้องไ,องไว้อยู่หากินก็นสบายไงกว่างเต็มเลย กินข้าวเศ้ากับยังงอยไม่ต้มงอยไม่ต้มเนาะขักขนาดนอไม่ต้มไปพนเข้ออกงแเบงนั่นเนาะทางนั้นทางนั้นทางั้นก็มีทางไปนี่นีทางเข้าทางไปพูนเล่นรอทางรถเลยแล้วเข้าทางคนนี้เข้าอีกเข้าทางนั้นนี้ลงขคไปพูนขอรองหนึงพนออกมาแล้ว เกี่ยวปุบเกีุ่๊งสอบกนปมเพียงเลยเดือนนี้เดือนนา้วเหอเออนนี้วานแล้วกำลังลงเก็บเกียวแล้วโอ้นี่นกไม้ลายนี่นมไม้ลาเนาะยากร้องแล้วกักเลยักเลยเดือนนามาให้ไปนาวะให้ไปนาน่ยมาเลาะบึงบนี่ทุกคน อันนี้ก็อันหายติดิดกันเลยบื้งตัวนี้ยังทันออก,กมันชุนไละจป็นคนใช้บ้านเดียวมาได้ทุกคนก็ไหม้ห้แทบนี้ทรงนี้แต่ว่าออกวันแล้ว chị đâu chị đâu chị chị đâu chị Ừ, thằng có đi chọn bún โอ้นอนเฝ้าเลยบ่นนี่เอองามเนาะงามเลยเอโอ้ยมันออกมาตลอดเลยเนาะอยู่แถวนี้เนาะจะเข้าบ้านปะเออผมผมมาส่งนี่มาส่งนี่นเอเอ,เอ,อ,อ,อคืนย่านนมะ่ช่างมาสุกเทียงไม่เห็น โอ้งามนี่นี่ให้นัน่นออกมาแล้วเนาะตอนนั้นเนาะทงนะเดี๋ยวออกมาแล้วซาโต้บ่าจะดอยกับโต้ไปยังไปวิ่ไล่แล้วนะ ทำเลยเนี่ยเลี่ยป็กเลี้ยงไก่อยู่เยอหนะไปดีทุกคนตอนนี้เราจะเขี่ยมาแต่ให้เบื้องนั้นเนาะจะมาเลาะเบื้องให้เมื่อกีโอ้ยเขาออมางามกดเปร่มุ่

โอ้เข่าห้งามเนาะโอ้บึ้งนี่วันโลกบึ้งนี่มาถ่ายรูป้บเข่าห้งามนเลยจ้ะเนมมาทุกคนว้าบึ้งบึ้งนันว่างามทั้งนี้ให้งามก็เองเนาะงายสิตุ้มน้ะไหมเออน้บุ๋ม่ไหลเนาะโอ้คักเล้ยอยู่หอยอยู่นานี่น้บุ๋ม่ไหลงามนี่ดังนมาไหม นอนตลอดเลยเนาะว่าเต่าเนาะเออโอ้เขากำลังงามๆเลยขาสร้างมาเยียบหนูเลยเข้าไหมเข้าบ่มาเทียงดิโอ้เป็นตะย่านเนี่ยเอ้มันชุกเทียงเว้เนี่ยแต่มาเว้นเนาะเราอยู่เนาะเาเฝ้าให้ดังไฟดังยามัแบบนี้ถ้าเท่านี้บ่กไม่เท่าอันบ่ไหม โอ้หม uh, e ่อตุ่มเลยนี่แกงงอขักขนาดแกงยวยี่กินนเทียงขักขนาดมันเงินกับเขาหมดหมดเยเนาะซ้ำ่กินเขาตัวนั้นฟูตัวนั้นอือ

โอ้ออกแล้วงามมันเล็กยมันกอ่อเขาแข้มเทียงให้งามแข้มเทียงจุจกเพียงเอวหมักมะเป่า หลายปีแล้วบบเห็นนี่ทุกคนนี่แต่เก่าอยู่บ้านนี้เลยเห็นอยู่มาพี่หเห็นนี่แหละมันยังดิบอยู่บ้านนะจ่ะอยู่เมืองอสฟังทองอันนี้เ็าจะใส่น้ำทุกคนยํำแรงเ,เวลามันชุกมันแหงน้งแลเอาในมันออกในมันออกเอาน้ำใส่กินในเย็นครับก้ได้นี่โอ้หลายลากีลเลยเนี่ยพอเท่า หลายปีแล้วโอ้อรถไฟฟ้ฟฟามาพี่โอ้ผมมาพี่เซยบริขีเมื่อเลยเนาะเออเข้าเงียนบ่ะเออชาวเรามาลินน้ำพะเท้าเนาะพะเท่าแม่เท่านอนเท้าให้ตุง้ง นั่นจะเป็นให้นั่นะทุกคนให้เขาก็ะจกชาวบ้านก็นี่เลยเนาะมันจะเป็นพาเลยเป็นพ้าเป็นผู้เนาะนี่ยัองอุดมสมบูรณ์เลยนีนะ่จะมุดสวนแลปูมะต้นนะผูคือดูองกินนะทุกคนมะเขือมะเขือมะเขืออะไรเนะี่ย ันนี้แม่ต้นดงไม้เนีมันเป็นดอกง, <c oughs> งามเลยดอกน่าจะแม่ดอกหอนกบเกอันหอนไก่ตามเมืองคือมะเขือเนี่วพวหลายกอปลูกของพันนี่ยมะเขือมากิน <c oughs> อันนี้มันยาดีมันเป็นดอกหั่งยาเลย เป็นฮันยามันถั่วเฮ้มักถัว่วกุ้งมักถั่วก็มีเป็นนอนประจําอยู่พี่เลย,ยนี่เปรนตูงน้ำไวใ้ใช้น,นอนประจําเลยนี่านี่บ่นอนเปดดังไฟไปอยู่ให้กิน,น มันเป็นนังอยู่นี่เป็นมาปีเป็นเอาของฝากให้มาคืออืเอามือเนียนเป็นวะี่ะไถ่ายวีดีโออ๋ออันนั้นมันน้ำใสๆใช้ชยังนะตอนนั้นน้ำเที่ยง <c oughs> <c oughs> นะเป็นนอนเตียงพอเดียวะกลับกอนกลับก่อนอันนี้มัน มีมะเขือมีมะทัว่วเป็นปุ๊กเลยฉะนั้นเป็นมกักซันสกินนี่โอ้ทางมาตะบุญลนะนี่ก็เป็นหายเยอะนี่เขาปุ๊กมันต้นมันปุ๊กมันต้นเขาอุ๊ออกนะไก่เป็นลีงก์ไก่

คุมระเบิดในเมืเ่อก่อนนะตปสงครามในเม็ค่คุมบ่มลูกบ่มมีเป็นช่วงสงครามหมดละ,ะมีน้ำหัวไหลตลอดปีอ๋อน้ำไหลน้ำใสครับ ไลต่ลตอลได้หรอวะน้ำไล่ทอดน้ำปลาน่อยป,อปลาซิวปลาซิวไล่นี่ใสขนาดตัวนมันบินิริีโมปลาลอยลอยปลาซิวตัมนมันให้ không, con mẹ con mẹ con Cứ tầng tăng tầng mẹ con mẹ con đây con mẹ con mẹ con chú Đâu có ta ở đây Mình con mẹ con Cứ con

cũng đang phao phao hay. tiếng nói. tiếng nó nói. nó không nó nó มันบรรยากาศงามๆทุกคนนับให้ก็เลยเ <c oughs> นาะงามแพงับว่า มันมันกุกบรรเลงมันเป็นดอกงามเลยทุกคนกุบดอกใหม่ไงโมโมดอกเนี่ยบแล้วมันเป็นดอกงามหรอกเป็นต่ำไห้เข้าไห้นี้ยีรากินเนย,ยม,มันจะต่ำหมดทุกคน เราตำนุมนหนึ่งนุมันขักกระแซดเลยทุกคนนี่มิดใหญ่ๆเนี้ยมึงมิดหอมขักตันเนี้ยทางนี้ทุกคนผู้ทุกคนเป็นผู้นะ จะเป็นเบืองเทียงหลังนั้นนี่ให้พื้นนันเนะเาะห่างกันมากมีน้ำหวัวไหลลงมาแต่ถึงไหลลงเนี่ยเทียงนี่ก็จะปูกกบเฮ้ยตู่กดที่หมดหอมนะเฮ้ยตูใ้ใส่กกบเขียกนี่ยก,กระนะ ô hey. oh, làm lấy nó kì, đi, tăm, lông lên, này cái hey, này thằng này, ให้เข้ากระจังางางมบุ๋มเหมนแก้วมัมนแก้วหลายแล้วุตับแกนมค่นนั้นออกนะ้เบิงนล้น มันแก้วนี่ไหลนงครัมันแก้วนี่จะน่อยกระจ้าเกี่ยวเข้าแล้วนี่เปนเป็นหัวน้อคักข,ขนาดนี้ไปมุกมุกหัวนี่ม,กม,มนะุมกเปลนาะอ 너또 나쁘지 않나 đường Bước đưa Bay đi Hay nắng Không hay mà อ๋อตูกงเมื่อยเมื่อยเติมยางขึ้นมากไอ้ขันเสร็จเพื่ออือว้านี่นี่ปะย่กับเพื่อเชื่อแม่ไปเวียกบ่ะส่งไอ้น้องส่งไอ้น้องบาเนี่ยส่งไอ้น้องเฝ้าให้เนาะ Non ti lời ba. Tô lâm mùi mày. Incong ngắn. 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 Incong ngắn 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 hôm ngắn ngắn

tan đâu nó hmm? oh, lại chỗ để cho con đi nhỉ mười tháng mười mốt năm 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 em bưng bưng đi con Mình khóc tụi mới hổ này Lái cháu thì con Con bắn Bắn điều mình thì khỏi Bắn Bắn xuống bùn Bắn xuống bùn mới lát nữa โอ้โหมองอะไรอ่นี่นี่วัาสองิศนี่ยนี่วัดเกี่ยวในสองทิศสามทิศเต็มหอเลย เต็มเตียงงามเต็มเตียงโอ้มีทางออกเบื้งนี้เอามายังรัดเบื้งนั้นโอ้งามเลย